ไม่ถ่ายหน้า ไหนถ่ายหน้าเลยเลย
มาเข้าวัดนะครับนะ
มีอายุมั่นขวัญยืน แล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้รวยรวยแล้วก็เฮงเฮงตลอดทั้งปีนะครับ
ไปชมลอดใต้ท้องช้างนะครับในช่วง วันขึ้นปีใหม่นะครับนะ
มีเงินทองใช้จ่ายไม่หมดไม่สิ้นนะครับก็ขอให้
เราก็ได้ทำการลอดใต้ท้องช้างนะครับนะ
อายุวันโนสุขังมีสตางค์ใช้เยอะๆนะครับ
โอ้โหสวยงาม
ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
แล้วก็เข้ามาด้านในก็จะพบ ลอดใต้ท้องช้างก็จะมาเจอ นะครับนะ เดินเข้ามาเจอวัดที่สวย นะครับที่สวยงามนะ บรรยากาศดีนะครับนะวัดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอ นะครับนะ วัดงาม ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นพระพิฆเนศ มังกร กวนอิม นี่เป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้น ทุกท่านขึ้นไปไหว้พระทำบุญ นะครับ เดินขึ้น มาข้างบน มุมมองที่สวยงาม เห็นด้านหน้า
ไม่ถ่ายหน้า ไหนถ่ายหน้าเลยเลย
นี่เป็นพระองค์ใหญ่นะครับนะ ด้านในกุฏินะครับนะ เดินเข้ามาก็จะเจอเจดีย์นะครับนะ เจดีย์สีทอง นี่คือภายในโบสถ์นะ โบสถ์เป็นโบสถ์ที่งดงามนะครับนะ ข้างในบรรจุพระธาตุไว้นะครับ นี่เราจะพาลอดนะครับ ลอดใต้ฐานพระองค์ใหญ่นะครับนะทุกท่านนะ เข้ามาข้างในนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ นี่คือใต้ฐานพระองค์ใหญ่นะครับ